ขอเจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้รับฟังรับชม ภาพที่การทำถนน ในครั้งนี้ก็ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จาก นายกอบต.ผู้ใหญ่บ้าน ตำบลเขาทอง อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ ที่ได้มาช่วยทำถนน รอบเขาเพื่อที่จะเป็นสถานที่เดินจงกรมและอีกประการหนึ่งก็ จะปลูกต้นไม้ให้เขียวขจี ใน บริเวณวัด ซึ่งการปลูกป่าครั้งนี้ก็จะ ให้คุมถนนทั้งสองข้าง ซ้ายขวาเพื่อที่จะได้ร่มเงาในการเดินจงกรมของ ท่านสาธุชนทั้งหลายที่จะมาปฏิบัติธรรมในวันข้างหน้า ในการพัฒนาวัดป่าเขาสะแกก็ กำลังเริ่มดำเนินการเพื่อที่จะดึง สภาพของวัดเป็นรูปธรรม ในเรื่องของการปลูกต้นไม้ ท่านทั้งหลายจะเห็นภาพบริเวณ บรรยากาศของวัดป่าเขาสะแก อย่างนี้เป็นต้น และเราจะทำเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวเชิงพฤกษาชาติ ให้ ดูแล้วมีความร่มรื่นในเรื่องของการ ปลูกต้นไม้จัดสวนให้สวย เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ของจังหวัดนครสวรรค์เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับบึงบรเพชรเนื่องจากอยู่ใกล้บึงบรเพชร ไม่ไกลบึงบรเพชรสักเท่าไหร่ ดังนั้นท่านสาธุชนก็จะได้มาเที่ยวและอีกอย่างจะได้มากราบหลวงพ่อเดิม ที่ท่านได้เห็นองค์จำลองตั้งไว้ ที่ฉายภาพไว้ครั้งแรก ให้ท่านทั้งหลายได้ดูได้ชมกัน ดังนั้นก็ท่านทั้งหลายที่จะเดินทางมายังวัดป่าเขาสะแกก็มาขอ พรขอบุญขอบารมีจากหลวงพ่อเดิมแต่ที่สำคัญ ทางวัดป่าเขาสะแกจะสอนธรรมะในเรื่องของสัจธรรมของความเป็นจริง โดยที่ให้เห็นถึงข้อวัดปฏิบัติในการ ปฏิบัติ ด้วยตัวเองแล้วก็จะได้อานิสงส์กับตัวเอง ฉะนั้นท่านสาธุชนถ้ามาวัดป่าเขาสะแกก็คงจะเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติ ในการขัดเกลากิเลส และอีกอย่างหนึ่งก็ทางวัดป่าเขาสะแกก็ไม่ ดูดวง ไม่อาบน้ำมนต์ ไม่สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ก็จะเป็นสายปฏิบัติสืบทอด ยึดหลักสายของหลวงพ่อจรัญก็ดี หลวงปู่มั่นก็ดีก็ถือว่า เป็น วัดอีกวัดหนึ่งที่จะให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ยึดในเรื่องของการปฏิบัติให้มากที่สุด ด้วยการแก้ปัญหา ของตนเองด้วยการปฏิบัติ เราจะไม่ยึดเอา วัตถุมงคล มาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวหรือว่ามาหลอก ท่านสาธุชนหรือว่า ให้ท่านสาธุชนได้งมงายกัน วันนี้ ก็ขอเจริญพรให้คุณโยมได้ชมดู บริเวณรอบเขาเนื่องจากว่าได้ฉายภาพให้ท่านทั้งหลายได้ดู ตลอดรอบเขาและอีกอย่างหนึ่งท่านจะเห็นหลุม ที่ฉายหลุมนี้ก็คือเป็นที่กักเก็บน้ำ เอาไว้เป็นธนาคารน้ำไม่ให้น้ำนั้นไหลบ่าลงไปในเมื่อเวลาถึงฤดูฝนฝนตกมาก จะได้มีหลุมเก็บน้ำ น้ำจะได้ ซึมลงสู่พื้นดิน นั่นคือเรียกว่าธนาคารน้ำก็จะใช้ขวด โพลิส เอามา เพื่อที่จะ ให้ซึมลงสู่พื้นดินท่านทั้งหลายที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วม ในวัดป่าเขาสะแก ก็ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนทั้งหลาย ในครั้งนี้ด้วยขอเจริญพร
I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay Down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.